You're
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ตอน
alive.
นี้นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมอะ
Can you hear me? They're already looking for you.
ไรวะเกมที่มีชื่อว่าGhostrunner ครับผมเวอร์ชัน demo นะครับตอนนี้โหลดได้ทาง Steam แล้วนะครับผมก็โหลดมาลองเล่นดูเห็นว่าเกมนี้มันยากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเราอยู่แล้วนะครับ
Relax. Your implants are still adjusting to the software.
ผมเพราะเรามันเทพเกินไป
I'm in a prison.
เทพเกินต้าน
I can calibrate only the basic protocols from here.
โอเค ไป
It'll have to suffice for now. The uprising is finished.
jump wall run เหรอ โอเคครับผม wall run
Keymaster has won.
A trespasser spotted at Metro Station.
easy เนี่ย ตรวจพบทาน
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
ตรวจพบ เราเหรอ ทางนี้แหละปึ๊บ แล้วก็กระโดดโอเคครับผม น่าจะทางนี้ กดซ้ายเพื่อโจมตีมา ตีอะไรวะ อ๋อมีซอมบี้ตรงนั้นซอมบี้หรือคนวะ ไม่รู้ ไปก่อน ปึ๊บ
The air ducts lead to another sector.
เลือดสาดเกมนี้เลือดสาดนะบอกไว้ก่อนใครที่ไม่ชอบเลือดก็อย่าดู แต่ถ้าดูได้ก็ฝาก subscribe ด้วย subscribe อะไรวะ โอเคครับ น่าจะต้องปีนตรงนี้ โอเค อ่ะฮะ โอเค what อะไรวะ เอาใหม่ดิ ปีนไงวะ ปึ๊บ มันต้องน่าจะต้อง หรือต้องกระโดดครับ เราลองใหม่ดู คุณผู้ชม ขอเวลาเรียนรู้ อ๋อ โอเค
God, the software is a mess.
มันบอกว่าซอฟต์แวร์ของเรามัน
I've rebooted your acceleration module.
ยุ่งเหยิงกันตอนนี้
You should be able to squeeze through that turbine.
ซอฟต์แวร์เหรอ วะ แล้วโอเค ไปทางนี้ต่อปุ๊บ แล้วก็กระโดดปั๊บ โอเค ปุ๊บ กระโดดปั๊บ โอเค แล้วก็อะไรวะ กด shift นะเพื่อ dash น่าจะต้อง dash ให้ตรงจังหวะนะครับ 1 2 3 โอเคครับผม
Can use acceleration while in the air.
ก็คืออันนี้น่าโดดแล้วก็ dash โอ้ย easy โอเค เราต้องมองทางก่อน เกมนี้ต้องมองจุดที่จะไปต่อไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เราไม่มองเราก็อาจจะตายได้ ต้องไปตรงนั้นนะครับ ต้องกดตรงนี้แล้วก็กระโดดปั๊บ แล้วก็ โอเคครับ อันนี้ไม่นับครับผม อันนี้น่าจะพลาดทางเทคนิคนิดนึง ขอใหม่ ขอใหม่ น่าจะต้อง dash นะครับตะกี้ อึ๊บ ปึ๊บ dash โอเค Like we practice นะ
The trespasser is in the air ducts.
ครับ เฮ้ย เหมือน
Careful now.
มันจะตรวจเจออะไร ขนาดนั้นอันนี้อะไรวะ
They'll be waiting for you.
ช่องลมอ่ะ เราจะต้อง dash ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้นะครับ แล้วก็โดดขึ้นตรงนู้น โอเค เตรียมพร้อมครับ ไป อึ๊บ อึ๊บ dash โอเค โคตรง่ายเลยว่ะเกมอะไรวะ ง่ายเกิน แล้วก็ไปตรงนี้ครับ โอเค มา
Initiating the sensory boost.
ต้องเข้าไปในช่องลมนี่ โอเคครับผม แล้วก็ยังไงต่ออะไรกระสุน
Focus.
กด shift ค้าง แล้ว ก็
Go for the kill.
เลือกทางได้เหรอ ไงต่อ แล้วก็ฟันดิครับ รออะไรโหตรง
You won't last long in this state.
หน้าโหตัวขาดครึ่งเลย
You have to get me out of prison so I can get your software in order.
ครับผม รู้สึกว่า ดาบซามูไรเราจะ แรงมาก เลยนะ damage เป็นพัน
I'm being held outside this dome zone.
ยังไงวะเนี่ยทีเนี้ย เราจะต้องเดี๋ยวนะเรามาจากทางไหนวะทางนี้ เราก็ต้องไปตามสีเหลือง เหมือนจะต้องขึ้นทางนี้นะครับผมคุณผู้ชม เราโอเคเราเตรียมตัวครับ ต้องถอยหลังกระโดด หรือเปล่าวะกดค้างก็กดนี้แล้วก็กดโอเค โอ้โหโคตรง่าย เหมือนจะเป็น เมืองนี้เหมือนจะเป็นเมืองหุ่นยนต์หรือเปล่าเหมือนแบบเป็นแบบอุตสาหกรรมหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนึงครับมัน ดูเทคโนโลยีมากเลยแต่ว่าจุดที่เราอยู่เหมือนเป็นจุดที่แบบ จุดรกร้างอะไรประมาณนั้นครับ ต้องแดดไปแล้วก็กระโดดตรงนั้นโอเคไปครับผมแดดไปครับโอเค สบายเฮ้ยมันแกว่งดาบด้วยเหรอแก ขออีกทีขออีกทีเพื่อนขออีกที ขออีกทีได้ปะขออีกที ไม่โชว์ทีเดียว ทางไหนวะ นี่อะไรอะ รูปอะไรวะ โอเค ผมว่าน่าจะไปทางนี้ฮะปึ๊บแล้วก็อะไร ฟันดีฟันเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าพึ่ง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 เฮ้ยกดปุ๊บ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  ฟัน หลบหลบเหมือนเห็นคนครับตรงนี้เหมือนเห็นคนหลบกันครับหลบมุม เอาจังหวะมันยิงครับ มันยิงยิง ยิงแล้วเราก็ปุ๊บฟันมันครับโอ้โห
Follow the pipes to get out in the open.
โคตรง่ายเกินเกม ไปครับผม อะไรวะ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์888หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ทางไหนวะเนี่ย น่าจะต้องกลับทางเดิมก่อนตอนนี้ผมเรามา ทางนี้แล้วก็0708มีคำใบ้หวยด้วยตอนนี้เตรียมซื้อเลยครับ0708น่าต้องไปทางนี้ครับจุดสีเหลืองบอกอยู่โอเคแดดค้างครับแล้วก็กระโดดปุ๊บโอเค มา นี่ครับเป็นหน้าหุ่นยนต์นะเมืองเป็นหุ่น
Use the surfaces to your advantage.
ยนต์เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์นะหรือคนวะไม่รู้เหมือนกัน มีรอยตรงนี้เหมือนมีคนเคยไปทางนี้อยู่ทำทางไว้ให้คนเทพเดินทางเราเนี่ยเทพไป ทางนี้เลยคุณ ผู้ชม
Slide to gain speed.
slide to speed แล้วก็กดกระโดดแล้วก็ต้องแดดอีกที หนึ่งครับโอ้โห
Really soon.
มาเลยมาเลยได้หมดแล้วสดชื่น ไปครับผมไปต่อครับคุณผู้ชม ใจนิ่งๆครับใจนิ่งๆตอนนี้เราตายกี่ครั้งแล้ววะ จำไม่ได้ละ เฮ้ยมีกระสุนมีกระสุนหลบก่อน กระสุน เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นครับ มีคนดักรอ camp spawn เราต้องกัดจังหวะแล้วก็โดดครับแล้วก็โดดหลบจึ๊บแล้วก็ฟันเขาครับโอเค หลบกระสุนครับหลบกระสุนนะหลบกระสุนนะเราหลบแบบเซียนโอเคปุ๊บหลบแบบเซียนแล้วก็ฟันมา เลยมาเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกมกากโทษโทษโทษเรากากอีกแล้ว ขออีกทีคุณผู้ชม ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเราต้องใจเย็นเราต้องใจนิ่ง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 ใจนิ่งครับใจนิ่ง ใจนิ่งๆครับใจนิ่งเกมนี้ไม่ยากครับเกมนี้ไม่ยากไม่ยากใจนิ่งครับใจนิ่งครับใจนิ่งใจนิ่ง หลบโอ้โหเลือดสาดน้ำกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าหน้า ทางนี้ครับผมไปครับคุณผู้ชม
My signal. They know I'm talking to you.
โอ้ยมันมี คนตรวจจับได้
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
ว่า ไอ้บักหำนี่กำลังคุยกับเราอยู่ตอนนี้ เราต้องรีบไปช่วยมันละ
Find me before they get inside.
ไป เราช่วยตัวเองก่อนไหมตอนนี้ ไปครับผม โดดข้าม เหลี่ยท่อ อันนี้ถังอะไรวะถุงวะ มีไฟฉายให้เราด้วยโอเค น่าจะต้องไปทางนี้ครับแล้วก็ขึ้นตรงนู้นแล้วก็ อะไรวะทางไหนวะ เดี๋ยวนะ เรา ฮัลโหล เหมือนเราจะต้องไต่ตรงนี้ครับแน่นอนที่รู้ๆแล้วก็โดดไปซ้ายแล้วก็ ขวาเหรอ ครับโอเคงั้นเราต้องลองครับไปก่อนเผื่อมันโดดได้ไปเลยครับคุณผู้ชม กั้นหายใจ กระโดดอึ๊บเอ้าอะไรเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะโอเคเราอยู่ไหนวะ โอ้โหเราย้อนกลับมา checkpoint ครับตอนนี้ คุณผู้ชม อยู่กับผมก่อน ผมตายกี่ครั้งแล้ววะตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะต้องเกาะตรงนู้นครับที่แน่ๆผมว่าต้องแดดเราต้องแดดตรงนั้นแล้วก็ไต่กำแพงขึ้นไป ทางนั้นน่าจะมีทางปะลองดูครับขออีกทีหนึ่ง ออกไป อึ๊บ อึ๊บอุ้ยเดี๋ยวก่อนวิ่งแล้วก็แดดโอเค
Dome on lockdown.
โอเคคืออะไรวะ
Each guard has a built-in lockdown chip.
อะไรวะ อะไรวะ
Disabling them will unlock the doors.
ต้องฆ่ากาดให้หมดเพื่อที่จะ unlock the door ครับตอนนี้เรา มี mission มา แล้วกาดโอเคโอเคเราเห็นละเห็นการ์ดละ แต่ยังไม่เห็นผักครับถ้าเห็นผักก็จะเป็นผักกาดเยอะ ฟันหนึ่งทีหลบกระสุนซ้าย ขวาซ้ายโดดปุ๊บหลบขวาหลบจะ
A trespasser spotted in the area.
อย่าง เซียน เห็นตัวตรงนี้ครับอึ๊บปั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 ๊บฟันโอ้โหดาบเราโคตรแรงเลยคุณผู้ชม โคตรเท่ ทางไหนวะเดี๋ยว แต่ดาบเราไกลอยู่นะพูดถึงอะฟันโคตรยาว ฟึบฟันมองอะไรอยู่คุณผู้ชมมองอะไรครับ ทางไหนวะ มันเหลือมอนไหมตอนนี้ต้องไปทางไหนต่อ นี่เหรอ อึ๊บโดดครับผมแล้วก็โอเค เฮ้ยตรงนั้นมีมอนครับผมคุณผู้ชมต้องหลบกระสุนก่อนตอนนี้ ตรงนี้น่าจะบังได้อยู่โดดไป โดดไปหลบกระสุน ซ้ายขวาซ้ายแล้วฟันโอ้โห
Lockdown lifted.
โอเค ตอนนี้น่าจะ unlock ประตูแล้วครับ ตอนนี้ไปต่อครับผมคุณผู้ชม โอเค อุ้ย so far so good อะไรอะ กด E โอเคครับผม กด E กด E ตอนนี้เวลาที่เราทำได้ก็คือ 9 นาทีครับผม ตายไป 3 ตัว 3 เลยเหรอ เยอะอยู่นะ ถือว่า not bad ครับ not bad แล้วไงต่อกด continue ครับ let's go อุ้ยแต่เกมมันยากอยู่นะครับคุณผู้ชม ต้องหลบกระสุนด้วย โดนทีเดียวคือตายเลยครับ โดนทีเดียวคือเราแตกเลย ทีนี้เรามา area ใหม่แล้วครับ มันอยู่หน้าประตู
Prison towers up ahead. Hope you're not afraid of heights.
มันบอกว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วความสูงความเสริงอะไรนะ easy กดคลิกขวาเพื่อจะ grab point เหรอ คลิกขวาไงวะ โอเค มันเหมือนจะมีแบบเป็นเหมือนอะไรวะจะงอยลอยสักอย่างนะแดดครับผม แล้วก็ปุ๊บ โอเคหุ้ยเท่ว่ะทำไงวะ โยนดาบควง เดี๋ยวนะ อันนี้เราต้องไปทางนู้นนะครับคุณผู้ชม ต้องโดดแดดตรงนี้แล้วก็จะต้องคลิกขวาแล้วก็โดดลงไปตรงนั้น โอเค เหมือนจะมีสายฟ้าอะไรเหมือนเราต้องโดดอีกทีนึงนะผมเดานะโอเคเต็มครับคุณผู้ชม ออกไป วืบคลิกขวาปั๊บ
Reaching.
โอ้อยู่ได้โอเคใจเย็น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 อันนี้อะไร อันนี้โดนได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะจากทรงเดี๋ยว ขอกลับไปสไลด์ power point ต่ออึ๊บ โดด ค้างแดดโอ้โหยังไงต่อแล้วก็อะไรอุ้ยโอ้โหดูอันตรายครับอันนี้น่าจะหัวขาดได้เราต้องน่าจะต้องแดดโอเค เราต้องโอเคเราต้องไต่ทางนี้แล้วก็โดดไปขวานะครับแล้วก็ โดดไปซ้ายมันจะถึงนะมันดูไกลมากเลยคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะถึงเราเทียบซ่า 0.7 อยู่นะ ไป อึ๊บโอ้ยขวาได้โอเคเอ้ยเดี๋ยว โอเค โอ้โห
Find my cell.
ตึง ว่ะ
There's little time.
เราตึก ไม่นับเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันเป็นการ save จุด checkpoint ตะกี้เราตั้งใจอยู่แล้วใครวะเนี่ยไม่บอกก่อนว่ามีคน เฮ้ยเราเหมือนเกนจิเลยว่ะเรา parry ได้ไหมกระสุนนะปัดกระสุนได้ปะโหล เดี๋ยว เราต้องคลิกขวาโอเคมันจะฆ่ามันยังไงวะตอนเนี้ยมันจะหลบกระสุนแล้วก็ไปกระโดดฆ่ามันด้วยแล้วก็จะเนิบแตก เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมต้องไปแบบ ยังไงวะเนี่ย ไป แล้วก็ฟันมันโอเคไปหนึ่งไปแล้วหนึ่งหมายถึงตายอีกแล้วหนึ่งเนี่ย โอ้โห ดูจะยากอยู่นะตอนนี้ คุณผู้ชมอยู่ผมก่อนนะครับดูจะยากอยู่แล้วตรงนี้มันยืนซ้ายขวาเลยครับ มันยิงพร้อมกันครับแล้วที่เราเห็นมันคือมัน <sighs> ใจเย็นครับใจเย็นคุณผู้ชม ตอนนี้ ผมรู้สึกอากาศร้อนๆเนี่ยไม่รู้ตอนนี้ ผมรู้สึกอากาศร้อนๆครับคุณผู้ชม อากาศร้อนๆอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนไหมล่ะร้อนไหมหลบกระสุนนะหลบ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 อุ้ยเดี๋ยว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 มันมีกี่ตัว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดใหม่ด้วยเหรอโอ้โหมันยากอยู่นะเกมเนี้ยผม ไม่รู้ต้องทำยังไงวะตอนเนี้ยผม โอเค ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เกมง่ายๆเก็บ ง่ายๆเกมง่ายๆเกมง่ายๆเว้ยเกมง่ายๆเพื่อนเกมง่ายๆเว้ยเกมง่ายๆเกมง่ายๆเราต้องแดดกลับก็ได้เราฟันมันต่ออย่างงี้โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันจะหลบกระสุนยังไงวะเกมอะไรวะนี่เกมควายโทษโทษโทษผมเปล่าเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกมอะไรวะเนี่ย เกมมัน หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วครับผมหนึ่งตัวแล้วครับผมหนึ่งตัวหนึ่งตัวตอนนี้ตายกี่ตัวแล้วเนี่ย ตายกี่ตัวแล้ว ใครบอกใครก็รู้บอกทีใครทีบอกรู้ เร็ว ตายกี่ตัวแล้วเราต้องระวังหลังแดดต้องหลบอย่างนี้ฮะเราต้องเซียนนะเหมือนต้องรู้ว่าข้างหลังจะยิงมาด้วยเราต้องทำตัวเป็นเซียนนะเหมือนเซียนเลยเหมือนเรียนมาเหมือนเรียนมาเหมือนเราเรียนมาตอนนี้เหมือนเราเรียนมาเหมือนเราเรียนมาเราต้องแดดจังหวะโอเคกะจังหวะที่มันยิงแล้วก็ยึบปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันโอเค โอ้โหเกม โอ้โหรู้สึกมันยากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความยากครับตอนนี้เกมมันเพิ่มความยากกับเรา มันเพิ่มจำนวนมอนให้เราหลบกระสุน ครับผมไปต่อครับ อย่าไปหย่องอย่าไปหย่องครับเราตายแล้วเกิดใหม่ได้แต่มอนเกิดใหม่ได้เหมือนกันนี่หว่า
Prisoner termination protocol.
อ่ะวะอะฮะ เกิดอะไรขึ้นมา
Prisoner termination protocol initiated.
เมื่อกี้เราตายได้ไงวะคุณผู้ชม เราตายได้ไงวะบอกผมที ผมเกิดอะไรขึ้นผมต้องไม่รู้แหละผมตายได้ไงเฮ้ยฟันโอเคเกิดมีมอนไหมไม่มีมีมอนอยู่ซ้ายมือครับผมแล้วก็ไม่ฮะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเราจะโดนอะไรสักอย่างนึงครับตายเมื่อกี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเราโดนอะไรแต่ว่า เราน่าจะต้อง รีบฆ่ามอนอยู่ครับตอนนี้เราต้องรีบฆ่ามอนนะเราต้องรีบไปครับผมไม่รู้ว่าโดนอะไรตายเหมือนกันตอนนี้ผมต้องรีบไปก่อนครับตอนนี้ผมเดี๋ยวตายอีกครับตอนเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวตายอีกโดดกดเดี๋ยวตายครับหลบกระสุนครับผมหลบกับเอ้ย เกม มันจะยากอะไรขนาดนี้ จบตรงนี้ผมขออนุญาตนะขอเลยขอไป พักสงบ สงบจิตสงบใจก่อน นะ ผมตายมาตัวที่20แล้วมั้งเนี่ย กี่ตัวแล้ววะ ไม่ได้นับ แต่รู้แค่ว่าเกมมันง่ายเกินไปว่ะตอนนี้เกมมันง่ายเกิน ง่ายเกินไป มันไม่เหมาะกับผู้เล่น hardcore อย่างเรา นะ หลบไปครับผม หลบไปครับ หลบไปครับ ตรงนี้ต้องคลิกขวาครับผม คลิกขวาแล้วก็หลบกระสุนนะ หลบไป บอทมันโง่ มันยิงกระสุน อ้าวไม่น่าบอกมันเลยโง่ เราโง่กับมันอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี้ทำอะไรเฮ้ยตะกี้ทำอะไรวะ แต่รอดเฉยเลย หลบกระสุนไป หลบกระสุน ไปขวามันเดิมก่อนเอาเดิมก่อนโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นคุณพี่ใจเย็นคุณพี่คุณพี่คุยกับผมก่อนคุณพี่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 โดดคลิกขวาคุณพี่หลบกระสุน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 คุณพี่แดดแดด มา วุ๊บปุ๊บ วุ๊บปุ๊บนี่โอ้โห easy ว่ะ easy game ว่ะ เราถึงจุดแล้วครับ ตอนนี้เราเหมือนจะถึงจุดแล้ว จุดที่เราจะได้พักสมอง แล้วตอนนี้มา เอามือลงไปวางแล้วก็
Prisoner released.
โอเคปล่อยนักโทษเหรออ๋อไอคนที่มันคุยกับเราหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมตอนนี้อะไรอะ เกิดการอะไรลัดวงจรเหรอ เหมือนจะลัดวงจรนะครับผม ตอนนี้
Ah, free at last.
ในที่สุดก็โดน ปล่อยแล้วสินะ
Pleasure to meet you. Face to face, that is.
ดีใจที่ได้เจอแกจร
Now, let's take a look
ิงๆขอดูข้างในหน่อย
inside.
ส
This may feel a little strange.
ิ รู้สึกว่ามันแปลกๆนิดหน่อยนะ อะไรแปลกวะ เกมนี่เหรอ ใช่ เกมแม่งแปลก กูแตกกี่ตัวเนี่ย
Welcome to Cybervoid. Time to fix you up.
เฮ้ย เหมือนเราจะอยู่ในอะไร อะ
You can talk here, by the way.
Cypher Void เหรอ อันนี้คือใครอะคนที่คุยกับเราใช่ไหม
Who are you? You can call me Architect.
Architect เหรอ
Who am I?
กูคือใครไม่ใช่ผมคือ
You're a ghost runner.
ใคร
Number 74, to be precise.
เจ้าคือ Ghostrunner 74
That will have to do for now.
74เหรอ
Your physical body is vulnerable.
อ๋อร่างกายของเราคือแบบ
Time runs slower here, but we should still hurry.
vulnerable โอเค
Just keep moving.
ถ้าไปต่อไป ต่อแล้วก็
I will take care of your recalibration.
อ๋อโอเคโอเคเหมือนเราต้องไปเรื่อยๆมันบอกให้เราไปเรื่อยๆนะ ที่ผมจับใจความได้ผมอ่านได้เท่านี้ โอเค ไปก่อนนะ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ใน โลกเสมือนเหรอ แต่มันดูแบบดูไฮเทคมากเลยล่ะแล้วจะตายไหมเนี่ย น่าจะต้องไปทางนี้นะ คิดว่า โอเค ตามทางครับ เกมง่ายครับ เกมง่าย เกมง่ายๆทุกคน เกมง่ายๆท่องไว้ เกมง่ายๆ ง่ายจริง ไม่เห็นต้อง หัวร้อนเลยเกมเนี้ย แต่บอกว่าจะพักไม่ใช่เหรอเกมมันหนุกเกินครับผมยังไม่อยากพักตอนนี้ขอโทษด้วย
Others like me. A fall.
You've been cast down from Dharma City to the base district.
อะโฟเห รอ อ๋อเหมือนเราอ๋อเราโดน
It's a miracle to survive a fall like that, even for someone like
เรา อ๋อเราตกลงมาจากที่สูงอะไรสักอย่างนึงแล้วแบบเราไม่น่ารอดแต่ว่าเรารอดว่ะขอโทษดีเราโหดเกิน
you. Yes, you were bodyguards, peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be.
อ่ะฮะ
You tried to stop the coup.
ครูปอ่ะ คืออะไรอ่ะ ลูกบาศก์ไม่ใช่อันนี้คือเราต้องไปทางไหนครับเนี่ย คุณช่วยบอกผมที คุณพี่ผมขึ้นมาตรงนี้แล้วแล้วผมต้องทำไงต่อ คุณพี่ครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดี อ๋อลงตรงนี้ป่ะโอเค ครับผมไปครับคุณผู้ชม น่าจะต้อง เดี๋ยว อันนี้คืออะไร มันกำลังสอนเราอยู่เหรอหรืออะไรนี่คือทำอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจแล้วตอนนี้ผมเริ่มงง แล้ว เหมือนเราอยู่ ใน
There was a woman.
The name is Mara,
มอร่าโอ เคผู้หญิงชื่อวอมอร่า
or the Keymaster, as she calls herself now. 20 years ago, she stood against me.
คีมาสเตอร์
It was you I was trying to save.
You failed. I
อ๋อเราต้องไป
died.
น่าจะต้องไปจัดการคน ที่ชื่อ
My body did, anyway.
ไอ้มอร่านะครับ ผม
Thanks to the precautions I had taken, I'm still here, although this form has its limitations.
อือฮึ
Are you an AI?
You could say that. You could also say Dharma Tower is a skyscraper.
อ๋อเราเรียกไอ้นี่ว่าเหมือน AI นะครับผม
Technically correct.
ไปเราต้องไปแล้วมันคือใครทำไมเราต้องไปจัดการช่วยมันวะ เอาเป็นว่ามัน เราและมันร่วมมือ กันไปต่อไกลๆโอเค
What is the tower?
Humanity's home, a megastructure that once housed a million. It had been under my care since its creation,
บ้านของมนุษยะ อารยธรรมของมนุษย์เหรอ
almost a century ago. I served the people, kept them safe,
ข้ารับใช้คนแล้วก็
maintained the shelter I provided.
ช่วยเหลือพวกเขาให้ปลอดภัย
But Mara had her own plan.
อ๋อแต่ มอร่ามีแผนก็
She became the sole ruler of Dharma Tower, ruining what I've built,
เลยแบบ เหมือนมอร่า หักหลังเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม
bringing us back to the verge of extinction.
โอเค มอร่าคือคนที่เราต้องไปจัดการนะครับ ต้องรอก่อนครับตอนนี้อันนี้ต้องรอก่อน หรือว่าอันนั้นคืออะไรอ่ะกลมๆขออนุญาตเลย เหมือนมี something อันนั้นมี something เหมือนเป็นกุญแจนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอากุญแจก่อนคุณผู้ชม กุญแจ ฮะกุญแจบอกว่า โอเคเหมือนเราต้องกลับไปอยู่ดีครับกลับไปทางนั้นแล้วก็เดินข้ามฝั่งโอเค รอสักครู่นะครับผมรอไอ้ตัวนี้มันชนกันก่อน โอเคแล้วเราค่อยกระโดดข้ามไปครับโอเค แล้วก็ไปตรงนู้นโอเคครับผมไปคุณผู้ชม let's go ไปตรงนี้ โอเค
Be normal.
Oh, it's perfectly normal. It's you that has become incompatible. The incompetent repairs you were subjected to made you divergent.
อ๋อมันเราเหมือนเราคุยกับมันอยู่ตอนนี้ว่าทำไมสถานที่นี้มันแปลกๆหรือเปล่า
Who repaired me?
ใครซ่อมฉันล่ะ
A group of rebels that tried to oppose Mara.
Chamber เป็นกลุ่มของคนที่พยายามจะต่อต้านมอร่า
They'd been killed before I managed to contact you.
น่าจะตายหมดแล้วครับคนที่ เราก็ตายเหมือนกันตอนนี้ เดี๋ยว ตายแล้วเริ่มใหม่เลยแหละ ต้องไปเอากุญแจนะครับคุณผู้ชม เราต้องกลับไปเอากุญแจนะตรงเนี้ยตรงจุดนี้ อันนี้มันที่ใหม่หรือว่าที่เก่าวะเหมือนจะเป็นที่ใหม่นะครับผม น่าจะเมื่อกี้ตายเพราะแล้วมันก็มาเซฟจุดใหม่ให้เรานะโอเคดีอยู่เหมือนกัน มันเป็นกุญแจอะไรวะ แดดได้ปะแดดไม่ได้เหรอ เฮ้ยครูผมรีบอะโทษที <laughs> ลูกบิดเป็นลูกบิดตรงนี้ เราต้องไปตรงนั้นก็มีลูกบิด แต่ถ้าบิดบ่อยๆก็อาจจะโดนทงนี่เฮ้ยไม่ใช่ คนละบิด แวบผมทางนี้ขึ้นมาแล้วก็กระโดดตรงนี้ปะโอเคครับผม แล้วก็วิ่งไป ตรงนี้แล้วก็ โดดตรงนี้โอเค ไม่ใช่ขึ้นข้างบนดิ อ๋อโอเคครับผมตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนั้นมีลูกบิดนะครับไม่ใช่ลูกบิดดิมันเหมือนกุญแจปะ โอเคเราต้องกระโดดตรงนี้ครับคุณผู้ชม โดดดีๆนะโดดดีๆโดดให้มันดีๆโอเค อย่าให้ร่วงอย่าให้ร่วงอย่าให้เสียชื่อ โอเคครับผมได้กุญแจมาละทีนี้เราก็ ไปต่อได้หรือเปล่าต้องไปทางไหนอ่ะ อ๋อเหมือนมีอ๋อกุญแจมันเหมือนเป็นการที่เราแบบได้พวก object อะไรอย่างงี้เพิ่มมาช่วยให้เราผ่านด่านแน่เลยครับเราต้องเก็บกุญแจแล้วก็มันจะมี เหมือนช่วยเราอะ ช่วยแบบเปิดมีทางต่อให้เราอะไรอย่างงี้ครับผมเราต้องนะเราจะไม่ตายครับแต่เมื่อกี้ตายเมื่อกี้ไม่นับครับโอเค เราต้องใจเย็นๆนะครับเกมนี้ต้องใจเย็นนะคุณผู้ชมอย่าใจร้อนครับใจร้อนแล้วตายครับตายแบบนี้แหละ น่าจะต้องตรงนี้ครับโอเคครับผมเมื่อกี้ไปผิดทางฮะ
How did she manage to win?
I was stabbed in the back.
จะจัดการจะชนะยังไงอ่ะ
You and I.
Who was she?
Was a dear friend.
เพื่อน เก่า
A trusted partner.
เพื่อนที่เชื่อใจได้
Brilliant scientist.
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อัจฉริยะ
Is the question you should be asking. And you wouldn't like the answer.
อะไรอ่ะ
Among the people of Dharma Tower would.
เหมือนเราแบบตอนนี้เราเหมือนเพิ่งเกิดใหม่หรือเปล่าเราสงสัยเยอะจังเลยตอนเนี้ย เราก็สงสัยด้วยมึงคือใครเนี่ยคุยกับกูโทษโทษโทษพูดหยาบคายอะ ทางนี้ป่ะโอเคครับผม ลูกบิดเราต้องเก็บกุญแจให้ครบครับคุณผู้ชมไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทางไหน
Trust me. The Keymaster is your enemy.
And a tyrant.
Keymaster คือศัตรูของ Tyrant เราต้องไปทางไหนวะคุณผู้ชม ขึ้นทางนี้เหรอ โอเค ขึ้นทางนี้ครับผม เราก็ไปเด้งตรงนั้น แล้วก็ขึ้นตรงนี้ โอเค ง่ายๆ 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 ง่ายๆเลย ขึ้นเลยปะไม่ใช่ โอเค ตรงนี้ครับผม ไป สีเหลือง สีเหลืองอ่อน โดดขึ้นลูกบิด กระโดด กระโดดแบบเซียน กระโดดแบบ easy กระโดดแบบง่ายๆ กระโดดไปเรื่อยๆครับผม เกมนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ
What do you want me to do?
โดดขึ้นมาแล้วก็
Kill Mara, of course. To be able to do that, you'll have to relearn a few things and tweak your performance.
ตอนนี้
But first, jump. We need to get back,
มันสอน เราในการกระโดดอยู่ ครับผม
and it's much quicker this way.
ถ้าเราจะจัดการไอ้มอร่าได้เราต้องแข็งแกร่งพอครับ ก็คือเหมือนเราต้องแข็งแกร่งให้มันเห็นว่าเราแบบของจริงครับ ตอนนี้เรายังของไม่จริงอยู่ ของเก๊อยู่ครับมือสอง อันนี้เหมือนเราจะต้องไปทางไหนต่อเนี่ย มันไม่บอกครับ มันไม่บอกให้เราไปทางไหนวะเนี่ย ลองไหม ลองไหม ลองดิปะ ลองนะ ลองนะ นะ นะ นั่นไง ว่าแล้ว มันต้องรอด ทางนี้แหละถูกต้อง ถูกด้วยเฮ้ย ตายไป19ครั้งครับคุณผู้ชม เมื่อกี้คือเหมาแบบเกินโหลอีกอะ ไม่เป็นไรครับ เราเอาเป็นว่า EP แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับ ในด่านต่อไปดูซิว่าผมจะตายไปกี่ตัวครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่มาแวะดูนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่มารับชม บ๊ายบายครับผม